สำหรับวันนี้นะคะจะพามาชมผลงานตกแต่ง เป็นรถ Toyota Alphard Vellfire ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ รถคันนี้นำมาตกแต่งใส่แค่กระจกกั้นนะคะ เป็นกระจกกั้นห้องระหว่างห้องโดยสารแล้วก็คนขับค่ะ ส่วนเบาะด้านหลังจะเป็นเบาะเดิมเลยนะคะสำหรับกระจกกั้นตัวนี้นะคะ เราก็ออกแบบพิเศษค่ะ ตรงกลางก็จะมีแป้นกดต่างๆนะคะ มี USB สำหรับชาร์จมือถือ เป็นปุ่มแบบทัชสกรีนทั้งหมดเลยนะคะ มีไฟ LED 2 พื้นด้วยค่ะ ตัวนี้เราก็จะแกะจากของเก่ามานะคะ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วก็ชุด mini audio ตัวนี้นะคะ จะเป็นทีวี Android 13 นิ้วตัวนี้มีภาพคมชัดมากเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากมือถือนะคะ เปิด YouTube ได้เลยค่ะ เป็นรีโมทไร้สายใช้งานง่ายนะคะ ส่วนลำโพงก็เป็นลำโพงบลูทูธ เป็นลำโพงบลูทูธไร้สายค่ะ เราก็ connect ให้เชื่อมต่อกับทีวีนี้ เสียงออกที่ลำโพงนี้เสียงดังมากเลยนะคะ แล้วก็มีความชัด ไพเราะเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ต่างกับลำโพงรถเลยค่ะ ถ้าลูกค้านะคะมีรถสไตล์อัลพาร์ดนะคะ แล้วอยากมาติดตั้งเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยกับทางคินได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม้ที่เราใช้ก็เป็นไม้ E1 ค่ะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สอบถามมาในเพจนี้หรือเข้ามาติดต่อ ทางอ้อมโดยตรงได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ